วันนี้ผมใช้เป็นไวไวหอยลายผัดฉ่าครับ แล้วก็ หอยลายรสเผ็ดครับผมนี่ แล้วก็มีสาหร่ายครับ อันนี้ก็จะมีไข่ดาวครับผม ลืมถ่ายให้ดูเลยครับ มาม่าผัดฉ่าหอยลายครับนี่ หืม คลุกไปเลยครับ น่ากินมาก หืม เมนูง่ายๆจากของในเซเว่นนะครับผมนี่ ไข่ดาวเยิ้มๆฉ่ำๆไปเลย ว้าว นี่ครับผม ใครเคยกินบ้างครับเมนูนี้ กำลังฮิตใน ติ๊กต็อก เลยครับ แล้วก็จะมีสาหร่ายครับผมเนี่ยไข่ดาวเยิ้มๆครับผมเนี่ยอาจจะมีเสียงพัดลมบ้างนะครับผมร้อนมากโอ้ น่ากินมากครับมาครับผม หืม อร่อยมาก ผมอาจจะเคี้ยวอะไรแบบได้ไม่เต็มที่นะครับผม ผมมาใส่เหล็กดัดฟันมาข้างบนครับ ฟันข้างหน้าแบบยังกัดไม่ได้เลยครับ ส่วนตัวผมไม่ค่อยได้กิน รส ผัดฉ่าเลยครับผมแต่หอยลายเคยได้เคยกินบ้างครับ เพิ่งไปใส่มาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วครับผม ยังเคี้ยวไม่ถนัดเลยครับ มาครับผม เพื่อนๆเคยกินเนี่ยเพื่อนๆเคยกินยังครับผม เพื่อนๆลองแนะนำมาได้นะครับ ว่ารสไหนกินคู่กับอะไรจะอร่อยครับผมคอมเมนต์มาครับ มันเข้ากันมากครับ อืม อร่อยมากเลยนะครับผม เมนูง่ายๆครับจากของในเซเว่นเลยครับ เพื่อนๆลองมาทำตามดูนะครับผม ตัวหอยลายกินกับข้าวสวยก็อร่อยครับ มาเลยครับ เพื่อนๆอยากให้ผมกินมาม่ารสไหนแนะนำมาได้นะครับ อืม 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 อร่อยเลยครับผม คำโตๆแล้วครับผมมาครับ เมนูง่ายๆก็อร่อยได้ครับจากของในเซเว่นเลยครับผม มื้อนี้ไม่ถึงร้อยเลยครับไข่ก็มีในบ้านครับ หมดแล้วครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแป๊บซีกินแซ่บด้วยนะครับผมถ้าอยากให้ผมกินมาม่ารสอะไรคู่กับอะไรแนะนำมาได้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย